จักเพิ่นสิฮักเราแท้หรือบ่เนาะ
ว่า แม่น
โดย
ก็ต้องคุยกันไปเบิ่งก่อน เพื่อคนมันสิเข้าใจกันบ่แม่นง่ายเดะ
แม่นหั้นแหละ
แม่น
ต้องใช้
เนาะ
อยู่เนาะ
เวลา
อีกอย่าง ด
โอ้ย
สบายด
ี
สบายดี
อ่า
โอ้ สะออน
<laughs>
อ่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะ ได้ก็ให้แนะนำตัวจักหน่อยเนาะ ชื่อแนวใดน้อ
ชื่อผุสดี
ชื่อผุดสดี
ชื่อผุสดี
ผุดสดี
ปัจจุบันนี้อายุจักปีแล้ว
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดปี
แม่น
อื
ป๊า สี่สิบแปดปี
ม ก็ยังงามอยู่เนาะ
อันนี้คนมันงามบ่ ตอนเป็นสาวนี่คือสิงามหลายเป็นสาว
<laughs>
แต่เป็นสาวมันก็ขี้ร้าย
เนาะ
แต่เป็นสาวขี้ร้ายกว่านี้
สาวงามสัตว์ตะกี้สิได้
บ่
<laughs>
ชายลงนั่งลุ่มนะชายกูสิแหนมเบิ่งหน้ามึง
<laughs>
ห้องหมู่มาแล้วกล้องให้เราแหน่เด้อ อืม เป็นจั่งใดทุกมื้อนี้เป็นโสดบ่
โสด
อยากมีคู่อีกเทื่อบ่
ฮะ
อยากมีคู่อีกครั้งใหม่บ่
โอ้ อยากมีหั้นแหละ
เป็นโสดมานี่จักปีแล้ว
เก้าปี
เก้าปี
เก้าปี เก้าปีนี้
คนคน คนเก่าเป็นแนวใด
ปะ
ปะกัน อืม สาเหตุญ้อนใดจั่งว่าปะกัน
บ่ โอ้ย บ่เข้าใจกัน
เข้าใจกัน อยู่นำกันบ่ได้ก็คือต้องแยกทางกันเนาะ
อยู่นำกันบ่ได้แล้วก็แยกทางกัน
แล้วมีลูกนำกันจักคนน่ะ
โดย
สามคน
อยู่นำกันสามคน ลูกใหญ่เบิดแล้วบ่
ใหญ่แล้ว
เป็นเป็นเวียกเป็นงานเบิดบ่
ลูกลูกสาวหล้าก็สาวปีแล้ว
โอ
อื้ ม
ลูกสาวหล้ายังสาวปีเลยเนาะ
อืม แม่น
อื
โดย ๆ
ม คือมาเปิดใจรอบนี้นี่อยาก คือพร้อมที่จะสร้างครอบครัวอยู่บ่
พอ คะแนน
อยาก
แบบพบกันแล้วเข้าใจกัน
คือพร้อมแม่นบ่
โดย
พร้อม
อยากสร้าง อั่น ครอบครัวกับหนุ่มทางใด
สร้างครอบครัวใหม่ ถ้ามีเนาะ มาดูใจ
เราว่า
โดย
กันเบิ่งก่อน
ข้อยสิโทรหาเจ้าข้อยบ่เห็นอันบ่อนโทร
เป็นคนทางใดถ้าอยากคุยนี่
ทางใดก็ได้
เราเจ้าโทรมาหาข้อยลองเบิ่งดู
ทางใดก็ได้บ่อายุเดะ
อายุนะ
โดย
ห้าสิบขึ้นไปก็ได้
ห้าสิบขึ้นไปเนาะว่าทาง
โดย
ทางเจ้านี่ก็อายุสี่สิบแปดปีเนาะ
แม่น
ก็ห้าสิบขึ้นไป
โดย
อืม ถ้าสมมุติว่าเรื่องสร้างครอบครัวนี่
โหลสบายดีอ้าย
ภายในอนาคตนี่ต้องมาอยู่นำเจ้าบ่หรือว่าไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
โดย
คันไปอยู่นำเพิ่นแล้วไปบ่ได้
ไปบ่ได้แม่นบ่
แม่น
ก็ต้องอยู่บ้านเจ้าของอยู่เรือนตัวเองเนาะ
ต้องมาบ้านเราบ่หรือว่าไปไปมามาก็ได้แบบนี้นะ
อืม
ข้อยอยู่
โด
บ้านพีนเหนือ
ยๆ
เป็น เป็น เป็นแนวใดคือว่า อ่า ไปอยู่นำเพิ่นบ่ได้
โดยกายสิ
อืมครอบครัวก็แบบว่า
กายซีโนออกมา
ลูกสาวก็ยากลูกน้อยแหน่
กาย
อืม
กาย
อืม
ได้อยู่กับลูกสาวสองคนแล้วก็เลี้ยงหลานน้อย
สวรรค์ออกมา
อ๋อ
แล้วก็ไปบ่ได้
โดย
แบบนี้แหละ
คือต้องอยู่เรือนเนาะ
โดย
โดยโดยแต่ก่อนเคยสร้างแล้วแต่เขาบ่ได้อยู่นำเขา
โดยๆ
ถ้าเป็นไปได้เนาะ ให้เพิ่นมาอยู่นำเนาะ
โดย
อืม ถ้าว่ามีแบบว่า จั่งใด การเบิ่งใจนี่สิเบิ่งกันโดนหลายปานใดถ้ามีคนคุยนี่
เออ ก็ยังเว้าบ่ได้
แล้วแต่เวลาบ่
แล้วแต่เวลา
เนาะ แล้วแต่เวลาหรือว่าการอบรมของเราเนาะ
โดย
ว่าสิไวหรือช้า
โดย
อืม
เผื่อคุยถูกใจอาจสิไวก็มีเนาะ
โดย ถ้าเข้าใจกันไวก็
ได้อยู่กันไวเนาะ
แต่งไวอยู่นำกันไว
นี่ ก็คือถ้าหากว่ามีต้องต้องมีงานแต่งอีกครั้งแม่นบ่
โอ้ย มี มีหั้นแหล้วเนาะ
แม่นเนาะ
มีก็เฮ็ดธรรมดานี่แหล้ว
ธรรมดาเพราะว่า
โดย
เป็นฮีตเป็นคองบ้านเราเนาะ
แม่น ฮีตของแบบเราเคยเฮ็ดมานี่แหละ
อืม โดย
โดย ๆ ๆ
มีมีสเปกเป็นของตัวเองอยู่บ่
หึ
สเปกแบบว่ามักผู้ชายแบบแบบใดหั้นนะ
ใช่ฮะ
โดย
ก็บ่กินเหล้าบ่เที่ยวบ่หยังนี่แหละเนาะธรรมดาว่าเออ
ก็
ไปเป็นไปมาเป็นมาแบบนี้หั้นนะ
อื
โด
ม
เออ ยามกินก็กิน
ย ๆ ๆ
ยามไปก็ไป บ่แม่นว่าบ่ให้ไปจักดีเนาะ
โดย
อย่าไปเบิดมื้อเท่าค่ำก็บ่มาก็อยู่
โดย
<chuckles>
<laughs> บ่ได้แหล้วเนาะ
บ่ได้แล้วตัวนี้เนาะแม่นๆโดย
เออไปเป็นเวลา ไปไสมาไสเวลา เวลาไปก็ต้องบอกกันเนาะ เออ ข้อยสิไปพุ่นเด้อ เท่านั้นโมงเท่านี้โมงค่อยกลับแบบนี้นะ
โดย
โดย ๆๆ
อืม
อา
คือสิไปไสก็ได้เนาะ แต่ว่าต้องรายงานเนาะ
ไปไสก็ได้คะแนนว่าบอกกันเนาะ ก็รู้เด้
แม่น
สมมุติว่าไปบ่เห็นมาก็มืดเด้อ
โดย
เราก็เป็นห่วงแหล้วเนาะ
แม่น จักไปไสจัก
โดย
เราจักไปไสอือ
ไปทางดีบ่ดีเนาะ เราบ่รู้นำตัวนี้
จักไป ดีจักไปบ่ดีจักไปแบบใดแบบยาเราก็อยู่แหล้วเนาะ เราก็เป็นห่วง
แม่น
<chuckles>
กันแหล้ว สมมุติว่ารักกันก็ต้องเป็นห่วงกันแม่นบ่
โดย
โดย ๆ ๆ
เพิ่นว่าไปให้ลามาให้ครอบเนาะ
โดย
ก็คือการกินเหล้ากินเบียร์นี่ก็ อ่า กินเป็นเวียกเป็นงานเนาะ
แม่น
บ่ให้กินจนว่าลืมบ้านลืมเมืองเพิ่นบ่ได้เดะเนาะ
กินก็ได้บ่แม่นว่าบ่ให้กินเนาะ กิน เวลาไปกับหมู่กับคู่บ่
โดย
เป็นเวียกเป็นงานบ่ ไปกิน
เอิ้นว่าตามสังคมเราเนาะ
คนเรามันก็มีสังคมเนาะ
โดย
โดย แม่นแหละเนาะ
เวลาไปก็ต้องมีหมู่มีคู่แล้วอะ
อา <chuckles> แล้วทางอ่า
ไปไปมีขอบเขตเนาะ <laughs>
โดย ทางสาวพุดนี่มีอาชีพเป็นของตัวเองบ่
โอ้ อาชีพก็ขายผักไป
โอ
ขายผัก
้แม่ค้าขายผักเนาะ
มีค้าขายผักคือกัน
แม่ค้าขายผักนี่มีมีแต่ผู้งามงามเนาะ แม่ค้าขายผักนี่ <chuckles>
โดย
<laughs> ขายผักเลี้ยงลูกเด้
ๆ ๆ อืม อือ ๆ ๆ
แล้วลูกซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่
ลูกน่ะ
โดย
อันเอาลูกน้อยผู้นี้ก็ แล้วก็ลูกสาวหล้านั่นอยู่กรุงเทพ ไปกรุงเทพ
อืม
อืมโดยๆ
ลูกสาวสองคน
โดย ลูกชายอยู่ปากเซ เพิ่นอยู่ปากเซ
ลูกชายผู้หนึ่ง
โดย ก็คือเป็นแม่ค้าขายผัก ขายทุกมื้อบ่
ขายทุกมื้อ
อืม เป็นแนวใดแบบกำไรพอสิได้อยู่บ่
เออ ก็ถ้ามันขายดีบ่ เบิดบ่ก็ได้อยู่ประมาณว่ามื้อละสองแสน
อื
แสนปลายสองแสนประมาณนี้แหละ
ม
อันนี้คือกำไรแม่นบ่
โดย
ลงทุนไปหลายปานใดลงทุน
โดย
ลงทุนก็ประมาณล้าน ล้านปลายสองล้าน
โอ้ ถือว่ากำไรนี่บ่หลายปานใดเนาะ
ล้านปลายสองล้านก็ได้อยู่ อั่น บางมื้อมันได้ก็แสนปลายสองแสน
อา
มันขายเบิดก็ได้อยู่สองแสน สองแสนปลายประมาณนี้แหละ
โด
ถ้าบ่เบิดก็อยู่เต็งน้ำแข็งไว้ก็เจ๊งแล้วมื้อนั้นน่ะ
ย ๆ ๆ
เหงาแล้วมาเดินนั่งเหงาแล้วเจ้า
<laughs> เออบ่สดชื่นแหล้ว
เอาไม่ได้เนาะมัน
เออบ่
เนาะ
มันบ่เข้า
สดชื่นแล้วมื้อใดได้กำไรอยู่ โอ้โห ยิ้มแป้นแล้วเจ้า
เอิ้นว่าคันมีกำไรก็คือมีแรงเฮ็ดต่อเนาะ
มีแรงแล้วเต้นด้องๆแล้วมาก็มีกำลังใจหาซื้อ
แม่น
โดย
ผักต่อได้บัดนี้
โดย แม่น
<chuckles>
เออ คือผักนี่
<laughs> สมมุติว่าขายผักบ่ดีเด้อ โอ๊ย คนก็โทรมาถามเอาบ่ผัก โอ้ย โจะก่อนเด้อมื้อนี้เด้อว่า
อืม
อืม
ขายเบิดก่อนมื้ออื่นขายอันเก่า
คือเพิ่นมาส่งให้ฮอดเรือนเลยบ่
แม่น
โอ
สั่งแบบซื้อแบบใดซื้อผักนี่
้
ซื้อแบบว่าเขาขายเบิดแล้วเขาก็โทรมาถามมาเอาบ่ผักบัวผักกาดนี่นะเออเอา
อืมแม่อันนี้แม่ค้าอันนั้นแม่ค้าเองเลยอันผู้ขายน่ะโทรมาเองเลย
เขา แม่นผู้ผู้ขายหั้นโทร
อืม
อืม
มาว่าเอาบ่มื้อนี้ผักบัวผักหอม
มาแบบโทรเจ้าให้เลยเนาะ
โอ้เอาคันเขาขายเบิดเขาก็เอาสมมุติว่าเมียเขาโทรมาเขาก็โอ้มื้อนี้ผักอันนี้เขาขาดเนาะเขาบ่มีเขาก็โทรว่าเขาก็โทรหาเขาว่ามีบ่ผักบัวผักหอมอันนี้
อืม
โดย
โดยโดย
ตอนแลงเขาก็มาส่งเฮาอยู่เรือนเด้
ๆ โอ้
บางคนก็ไปส่งเฮาอยู่ตลาดบางคนก็มาส่งอยู่เรือนแบบนี้นะ
โดย
อื
โด
ม
ย ๆ ๆ
ค้าขายแล้วไปแต่ละมื้อบ่ได้อยู่ถ้าเป็นเวียกเป็นงานเฮือนพี่เฮือนน้องเป็นวันเป็นบุญเป็นดองแล้วก็หยุดพักผ่อน
อืม โดย ๆ
ยามไร่ยามนาก็หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแล้วก็ไปต่อ
เดี๋ยวให้น่าจะไปต่อ
โดย
อืม คือทางเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดได้
เออ เป็นแนวใดข้าวน้ำ
ข้าวน้ำ
ปีละเท่าใด
ก็พอได้กินข้างหน้าบ่ได้หลายนะหน่อยหนึ่งข้าวปุซอบหนึ่งนะ
โอ
สอบหนึ่งโอ
ข้าวปุซอบ้หนึ่ง
้โดย
ครับบ่หลาย
ก็ได้อยู่ประมาณห้าสิบซอบสี่สิบปลายห้าสิบนี่แหละกุ้ม
อืม กุ้มบ่ กุ้มอยู่เนาะเพราะว่าอยู่บ่หลายคนบ่
กุ้มกินสองสามคนหนึ่งเด้กุ้มกินอยู่
โดย
หาเงินก็บ่ได้ซื้อดอกข้าวซื้อแต่ของกิน
ซื้อเงินซื้อแนวเสริมซะเนาะ
โดย
แม่น
ซื้อแนวเติมแล้วเปิดใจมานี่ดนแล้วบ่
<chuckles>
อืมห้าหกมื้อนี่เลยนะ
อ่ามาแล้วเปิดมื้อเดียวกับอันทางอันเอื้อยสายเพิ่นบ่
อืมห้าหกมื้อแล้วเนาะ
มื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกันเป็นจั่งใดเป็นคนคนรู้จักกันบ่หรือว่าแนวใด
โดย
กับไผ
กับเอื้อยสายเพิ่นน่ะ
เอ้าเสี่ยวกัน
เสี่ยวบ่เออ
อื ม เป็นเสี่ยว
เสี่ยวกันได้ไปขายผักนำกันเด้
เฉพาะจั่งว่าอาชีพคือกันเนาะ
แม่น
ไผไผไผขายก่อนอาชีพตัวนี้
ขายก่อนบ่
โดย
อืมพร้อมกันหั้นแหละ
พร้อมๆกันเลยแม่นบ่แบบ
แม่นตั้งแต่ลูกยังน้อยตั้งแต่ลูกผู้กกอันนั้นก็ได้สิบปลายปี
อืม
อืมโดย
ตั้งแต่ขายผักมานี่ก็ยี่สิบปลายปีแล้วเดะ
ๆ
หลายปีเนาะ
ป๊าเต๊อ
เกินว่ายึดมั่นเลยเนาะอาชีพตัวนี้เนาะ
แม่น โอ้หยุดมั่นเลยหยุดบ่ได้หยังว่าสมมุติว่าบ่ได้ไปขายมื้อหนึ่งสองมื้อนี่คือว่าเฮิงอีหลีเดะ
แบบว่า
อา
แบบอา
เออ
ก็แสดงก็แบบว่าเราเราเราไปคุมื้อเนาะ
อยู่ล้าๆนี่โอ้ยอยู่สมมุติอยู่เรือนโอ้ยนานค่ำแท้ๆคือหยังว่าเออ
โดย แล้วสิเอาเวลาใดอั่น
นานค่ำนานมืด
ไปคุยผู้บ่าวบัดนี้
คุยผู้บ่าวบ่
โดย
อืมก็เวลาว่างเด้อมาแต่ตอนแลงมาตอนแลงมาเรือนก็มาประมาณบ่ายบ่ายสอง
โดยโดย
ถ้ามีคนอยากทักมาหรือคนจะคุยก็ประมาณบ่ายสองเนาะ
ๆ ๆ
บ่ายสองเนาะ
บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ
โดย คือช่วงประมาณนี้เนาะ
สะดวกสะดวกคุยทางใดทางมีเฟซมี LINE บ่
เออคุยทางใดก็ได้เฟ
อืม
ได้หมด
ซทางไลน์
ทางใดก็ได้
เนาะ
นี่แหละ
บัดนี้เรื่องเรื่องการอ่าร่ำเรียนเด้เป็นบ่ตัวหนังเป็นหนังสืออยู่บ่
โดย
โอ้ยบ่เป็นเด้อตัวนี้นะมีแต่อัดคลิปเสียงเอาแล้ว
บ่เป็นหนังสือบ่ บันทึกเสียง
อ๋อ
ก็โทรเอา
หรือว่าโทรโดยตรงเนาะ
แม่น
อืมเราสิได้แจ้ง เอฟ ซี เพิ่นว่าทางทาง
โดย ๆ
แม่น
อันหยังเกาะลุงพุดนี่
อ่านอ่านหนังสือบ่ได้เพราะพ่อแม่บ่ให้เรียนแต่ยังน้อยนะ
อ่านหนังสือบ่ได้เนาะ อ
อื
เออพ่อแม่
ื ม
ม
ว่าเอออยู่เอาน้องแบบนี้นะมีแต่เอาน้องแล้วก็บ่ได้เรียน
โดยโดย
โดยโดย
บ่เป็นหนังสือเลยปึกตัวนี้โง่ที่สุดตัวนี้น่ะ
ก็คือคือคือคำว่าอ่านนี่บ่ได้เลยเนาะ
โดย
บ่ได้เลยมืดตึ๊บ
มี ถ้าไผอยากโอ้ลมนี่มีแต่โทรหรือว่าอ่าอัดเสียงหรือว่าบันทึกเสียงมาเนาะ
โดย โดย
อืมสิได้เข้าใจกันตัวนี้
โดย <chuckles> โดย
แต่สำหรับบางคนเนาะที่คือทางอ่าเอื้อยเพิ่นนี่เปิดใจมาโดนแล้วก็ถ้าหากว่าทักมาแล้วเพิ่นบ่ตอบแสดงว่าเพิ่นอ่านบ่ออกเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่จักคำสิตอบเนาะจักสิตอบว่าแนวใด
โดย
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 มีแต่ว่าคันจะคุยนี่ต้องโทรมาเลย
มีแต่ โทรมาเลย แล้วก็มีแต่อัดคลิปเสียงมาเลยได้
อา
อัดคลิปเสียง
โดย
โดย
ส่งเสียงแบบนี้ได้
แม่นๆ
ถ้าแชตมานี่โอ้ยแล้วแล้วมืดตึ๊บ
โดย ๆ <chuckles>
มืดตึ๊บเนาะก็คือเราบ่เป็นเราเรียนแต่น้อยเนาะ
โดย
โดย
แม่นเนาะ คันว่าทางเจ้านี่มีครอบครัวใหม่ ทางลูกเพิ่นพร้อมบ่
โอ้ ลูกหั้นบ่ได้ห้ามเดะ
อื
บ่ได้ห้าม
ม โด
อืม ลูกก็ถามอยู่ว่าแม่คันมีผู้มักผู้ฮักเจ้าก็เอาโลดว่าลูกว่า
ย ๆ ๆ อืมโดย
บ่ได้ห้ามได้ลูกนะ
ๆ ๆ
คือว่าเนาะทางทางลูกก็อยากเห็นแม่แบบว่าอ่า
คะแนนมีแม่มีความสุขนะ
แม่นคือคือหนึ่งอย่างคือแม่เนาะเห็นลูกนี่ไปสร้างครอบครัวแล้วมีความสุขนี่แม่ก็มีความสุขนำเนาะ
ลูกก็ได้ โอ้ยดีใจเดะแม่ก็ดีใจแหล้ว
อา โดย
อันนี้ลูกคือกันแล้วเห็นแม่มีความสุขลูกก็มีความสุขคือกัน
แม่น
โดย ๆ แม่นแหละเนาะ อา <coughs> อืม มื้อนี้ก็พักผ่อนเนาะมื้อนี้ เลิกขายผักมาแล้ว
หรือบ่รู้ไปขายบ่เช้านี่
อืม ไป
แสดงว่านี่เวลานี้เนาะเวลาเลิกเนาะอืมอันนี้ก็รอบบ่าย
เวลานี้ เวลา
อืม
แล้วนี่ก็ได้
นี้แหละว่างแล้วเวลานี้นะ
อา
โดย ๆ <chuckles>
คันค่ำจักหน่อยก็บ่ว่างอีกได้ประมาณห้าโมงห้า
เป็นจั่งใด
สี่โมงห้าโมงก็บ่ว่างอีกแล้วเข้าโซนปลูกผักเด้บัดนี้แหละ
อืมปลูกเองแหน่หรือ
อืม
ปลูกเองแน่
ปลูกแหน่ซื้อนำพร้อมแม่นบ่
แม่น
อืม
โดย
มาสมมุติว่ามาสองโมง
ๆ ๆ
สองโมงสามโมงนี่เวลาว่างได้พักผ่อน
ถือว่าขยันหมั่นเพียรเนาะป๊า
ขยัน
พอบัดนี้สี่โมงหาห้าโมงหกโมงบ่ว่างอีกเข้า
ดโต
บ่ว่างอีก
โซนพู้นแหละเจ็ดโมงแปดโมงพู้นแหละเก้าโมงพู้นว่าง
อื
ว้า
แบบนี้แหละ
มโตะ
เสียเวลา
เวลาแทบสิบ่มีเลยเนาะนี่ <laughs>
<laughs> โดย ปลูกผักเองเด้ปลูกผักนำปลูกนำขายนำแบบนี้นะ
โดยๆๆอื
ถือว่าขยันแรง
ม
ตัวใดมีของตัวเองก็เอาของตัวเอง ตัวใดบ่มีก็ซื้อของหมู่
ซื้อมาสมทบใส่กันเนาะ
โดย
ขายแต่ตลาดเช้าน่ะบ่
โดย
ขายแต่ตลาดเช้าขายได้ล้านตะกี้ให้ลงตอนเช้าตอนแลงบัดนี้ได้ล้านแล้วมาตอนแลง
มาเอาหลาน
มาเอาล้าน
<chuckles>
<laughs> หลานก็อยากเอาเนาะเวียกก็อยากเฮ็ดผักก็อยากขายป๊าโตถือว่า
<laughs> โดย
สุดยอดเนาะเออ
สุดยอดเลย
<chuckles> บัดนี้เรื่องทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นนี่
เก่ง
หน้าตาเพิ่นบ่ได้ติบ่ แนวใดก็ได้บ่
ฮะ
มักคนแบบใด
หน้าตาเพิ่น
โอ้ยไม่ได้ก็ได้หน้าตากันนะคุยเข้าคอกันนะ
หน้าตา
อา
คุยเข้าใจกันอยู่ในความเว้านี่แหละเรื่องขี้ลายงามบ่ได้ติ
โดย
ก็แต่ว่าร่วมกันแล้วเนาะอยู่นำกัน
โดย
แม่น
แล้วมีความสุขนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
บางทีบัดหน้าตาหล่อมาอยู่นำกันเพราะว่าหาความสุขบ่มีนี่ก็
โอ้แม่นแหล้ว
มันบ่ว่าอีกแหล้วเนาะ
<chuckles>
แม่น
โดย ๆ ก็คือคันว่า
ขี้ลายงามก็บ่ได้ตินะคะแนนเข้าใจกัน
โดย ๆ คันมีครอบครัวก็คืออยากให้เพิ่นมาอยู่พี้แม่นบ่
แม่น
โอ้ คันเพิ่นมาบ่ได้เดะสะ
เพิ่นมาบ่ได้ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เพิ่นเที่ยวเราเนาะ
โอ้
เที่ยวเอา
เพิ่นเที่ยวหาเพิ่นเรา
โดยๆ
แม่น
เที่ยวหาเพิ่นเพิ่นเที่ยวหาเราประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่น
เยี่ยมบ้านเพิ่นบ้านโตเนาะ
โดย
โดย
อ่ามันต้องมีการไปมาอยู่แล้วตัวนี้
โดย
โดย ๆ ๆ
โยเว้าบ่ได้เลยเนาะคันทางเพิ่นมีมาก็คิดฮอดเพิ่นแรงก็ไปหาเพิ่นคือกันแหละ
ไปเนาะ <laughs> แม่นแหละบางทีเพิ่นอาจจะคาเวียกคางานเพิ่นเนาะ
<laughs> โย่แนวมันแล้วอะเนาะ
อืม
เพิ่นคาเวคางานเพิ่นมาไม่ได้ก็คิดฮอดแรงก็ไปคือกันแหล้ว
โดย <laughs> <laughs> อา ตรงคักบ่หนุ่ม ๆ เนาะ เออ <chuckles> คือว่าเป็นสาวอารมณ์ดีเนาะ
มักแล้วเราเว้า
<laughs>
<laughs>
แล้วเปิดใจมานี่ก็มีบ่คนคนลมซะที่ผ่านมานี่
เออก็มีผู้หนึ่งสองคนนี่แหละ
อื
เป็นแนวใดกันโอบกับ
ม
ก็
ลมกับเพิ่นนี่
โอ้ยยังบ่ทันตกลงดอก
ยังบ่ทันแบบว่า
คุยกันลิ้นซื่อๆเนาะหากะสองสามมื้อเนาะหากะรู้จักกันลื่นกัน
ทำความรู้จักเนาะ
<chuckles>
ต้องคุยกันไปโดนๆเนาะสิได้รู้
คุยกันไปโดนๆจักเพิ่นสิฮักเราแท้หรือบ่เนาะ
ว่า แม่น
โดย
ก็ต้องคุยกันไปเบิ่งก่อนเพื่อคนมันสิเข้าใจกันบ่แม่นง่ายเดะ
แม่นหั้นแหละ
แม่น
ต้องใช้
เนาะ
อยู่เนาะ
เวลา
อีกอย่างก็แบบว่าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
<chuckles>
แม่น
ถ้าคนเคยเห็นกันนี่ก็พอรู้ว่าเออเพิ่นเป็นแนวใดแม่น
คนเราเนาะรู้หน้าบ่รู้ใจเดะ
แม่น
<chuckles> โดย ๆ
อ่ะโอเคเนาะมามื้อนี้เราก็เป็นมื้อแรกก็มาถ่ายคลิปเปิดใจหาคู่ก็หวังว่าหนุ่มๆเนาะสิมักคนตรงเนาะคือคลิปนี้คลิปตรงๆอยู่แล้วเว้าหยังก็บ่มีต้องอ้อมค้อมมักคือมักบ่มักคือบ่มักแหล้วเนาะ
<chuckles>
โดย
อ่ะจะเป็นจั่งใดทางทีมงานก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนไว้พ้อกันในมื้อหน้าอีก
โดย โดย
อ่ะมื้อนี้ก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อโดยอ่ะสบายด
โดยอาสบายด
โดียสบายดีี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมนำสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะ เพิ่นก็เป็นสาว อ่า แม่หม้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีลูกสามคนเนาะ อายุเพิ่นก็สี่สิบแปดปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ยังผู้จบผู้งามเนาะ เป็นแม่ค้าขายผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ทางเพิ่นก็มีอาชีพเป็นของตัวเองเนาะ เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าหาคู่ชีวิตเนาะ คันว่าคนใดที่ว่า อ่า เห็นคลิปนี้แล้วอยากโอ้อยากลมนำสาวพุทธเราก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยได้เด้อ สาวหล้าน้อยก็ยินดีเป็นสะพานรักให้เนาะ โดย อ่า ทางสาวหล้าน้อยก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ก็อาจสิมีเสียงรถแหน่เด้อ เพราะว่าตอนนี้สาวหล้าน้อยก็อยู่แคมทางเนาะ โดย ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี